ทุกคนทุกคนตอนนี้เซเว่นมีลาซานญ่าเหมือนที่เจ้าเหมียวกาฟิลกินแล้ว นี่เป็นไงราคาแค่สามสิบเก้าบาท อืมเห็นไหม น่ากินมากจะไปเวฟกันเวฟสองนาทีนะ ไปเวฟกันเลย น้องแกแล้วไปเวฟกันเลยหน้าตาน่ากินขนาดยังไม่เวฟนะเนี่ย เวฟเสร็จออกมาแล้วมาซิมกัน นี่ มาซิมเลย นี่ หน้าตาน่าทานมาก ข้างบนเป็น ข้างล่างเป็นซอส ข้างบนเป็นเส้นและโรยเศษโบกไม้ทีนึง สีเจิมเจิมหน้าตาน่ากินมากรสชาติอร่อยต้องลองซอสฉ่ำมากนัวมาก ไปลองชิมกันได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขา